สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วกับครูนะคะ คลิปนี้คุณครูอ้อมจะมาสอนเด็กๆอ่านคำนะคะ คำที่คุณครูมีให้อ่านสระตัวแรกเลยคืออะไรคะเนี่ย เด็กๆพูดตามครูอ้อมนะเขาเรียกว่าสระอานะคะสระอาเขียนแบบไหนเด็กๆดูตัวอย่างในเล่มนี้นะคะ เล่มที่คุณครูแจกให้นะ แล้วก็ฝึกเขียนอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ อย่าอ่านอย่างเดียว ต้องฝึกเขียนด้วย ถ้าเด็กๆไม่ฝึกเขียนอ่านอย่างเดียวก็จะทำไม่ได้นะคะ สระอา มีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆมาดูค่ะ แล้วก็อ่านตามคุณครูอ้อมด้วยนะคะ คำแรกเลยคำว่าตา ตออาตา เห็นไหมคะ มีรูปภาพประกอบด้วยคำว่าตาค่ะคำที่สองคำว่าขา ต่อไปค่ะคำว่างา ต่อไปค่ะทออาทา กออากา คออาคา นออานา ชออาชา ปออาปา ผออาผา วออาวา จออาจา ลออาลา ฝออาฝา อ้าว เป็นไงคะเด็กๆคะสระอาของเราผ่านไปแล้ว มีคำให้อ่านเยอะแยะมากมายเลย แต่ในเล่มนี้ยังไม่จบแค่สระอานะคะ ยังมีสระอื่นๆในเล่มนี้ตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอยู่ที่บ้านด้วยนะ แล้วอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูอ้อมในขณะที่อ่านแบบที่ครูอ้อมอ่านตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะอ้าวมาดูสระที่2กันดีกว่าค่ะ สระที่2คือตัวอะไรนะ อ้าวมาดูกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะตัวอะไรเอ่ยอ้าวหน้านี้ก่อนนะคะ หน้านี้ตัวสระอีเด็กๆออกเสียงตามนะคะสระอี อ้าวคำแรกเลยคำว่าสี มีรูปภาพประกอบด้วยอ้าวอ่านตามครูอ้อมนะคะสอ อีสี อ่านว่าสี ต่อไปค่ะตออีตีดออีดีปออีปี มออีมี นออีนี กออีกี ขออีขี ชออีชี ชออีชีทออีที วออีวี ผออีผี ชอ อี ชี อ้าว ทั้งสองสระนี้นะคะ ทั้งสระอาและก็สระอี คุณครูอ้อมก็ได้พาเด็กๆอ่านแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมอ่านหน้าอื่นๆ อ่านสระตัวอื่นๆในเล่มนี้ให้หมดเลยนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกอ่านเยอะๆอยู่ที่บ้านในขณะที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็ต้องขยันเขียน ขยันอ่านนะคะ แล้วเปิดมาเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าเจอครูอ้อมที่โรงเรียนแล้ว เรามาฝึกอ่านกับคุณครูอ้อม แล้วเด็กๆจะได้ทำได้ไงคะอ้าว อย่าลืมฝึกอ่านและส่งคลิปมาให้ครูอ้อมดูด้วยนะคะ เห็นไหมนี่มีหลายสระเต็มไปหมดเลยมีทั้งหมด 32 สระด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทุกสระเลย แล้วก็ถ่ายรูปอัดคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย